ช่วงโอเค สวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ ชาวธุรกิจทุกท่านนะครับนะใครที่ทำอยู่ในวงการ MLM นะฮะ หรืออุตสาหกรรม ออนไลน์ทั้งหมดทั้งมวลแล้วกันนะครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ channel เจ้าคุณพารวยนะครับ ก็ตอนแรกนั้นเป็นชื่อผมนะธนกิจ แต่ก็เปลี่ยนมาเป็นชื่อลูกชายนะครับเพราะลูกชายชื่อเจ้าคุณแล้วคิดว่าเอ้ยมัน work ดีถ้าสมมุติว่าเราเอาชื่อลูกมาใช้ในการทำชื่อ Channel นะครับนะจริงๆ Channel นี้ก็เพิ่งเปิดนะครับทำ EP แรกไปแล้วนั่นก็คือการพูดถึง แผนธุรกิจนะครับข้อที่1เนาะข้อที่พูดถึงการแนะนำแล้วก็รับรายได้5ชั้นลึก พูดถึงวิธีการร่วมทุนร่วมหุ้นนะครับดีลงานกับเราก็คือกลุ่ม I168 นะครับทีนี้วันนี้ก็คงจะมาคุยกันถึงเรื่องของ แผนธุรกิจต่อในข้อที่2นะครับแล้วก็3นะฮะพูดทีละไม่กี่ข้อเพราะว่าจะได้ไม่นานนะฮะเนื่องจากว่ากระดานเรา ก็มีจำกัดกระดาษมีจำกัด <laughs> นะครับก็ทำง่ายๆนะครับเป็นอะไรที่อยากทำสบายๆนะครับโอเคนะครับ EP ที่2วันที่23เดือน4 63นะครับก็ขออนุญาตเล่าถึงแผนธุรกิจต่อนะครับ ก็คือแผนธุรกิจข้อที่2นะครับข้อที่2เนี่ยจริงๆเขาเรียกว่าค่า บริหารทีมนะครับ บางธุรกิจเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า strong weak ก็คือมีการตัดข้างแข็งข้างอ่อนนะครับในบริษัท Ultima Life นะครับที่กลุ่ม I168 เราไปดีลงานอยู่เนี่ยก็มีรายได้แบบนี้เหมือนกันนะครับนั่นคือว่านี่คือตัวเรานะครับ ถ้าใครจำได้คือเราจะมีการแนะนำ เขาเรียกว่าดึง recruit ผู้คนนะครับมาร่วมธุรกิจกับเรานะครับทีนี้พอเราได้มาแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้รับค่าแนะนำ5ชั้นลึกเหมือนข้อที่1ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เราก็จะเอาทีมงานเอาผู้คนที่เราไปเสนอธุรกิจเนี่ยนะครับมาจัดทีมในการทำธุรกิจหรือที่เราเรียกว่าทีม marketing นะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันก็จะมีตัวนะฮะมันก็จะมีประมาณนะฮะ สองทีมด้วยกันซึ่งจริงๆผมว่าแผนแบบ2สายงานหรือ2ทีมเนี่ยเป็นแผนที่ง่ายในการทำธุรกิจถ้าเราทำแผนรอบตัวเนี่ยมันก็จะทำยากแล้วก็เหนื่อยนะครับก็โอเคนะเราก็เริ่มมีการชักจูงผู้คนขึ้นมาเราเอาคนมาต่อนี่ครับซ้ายขวาเราจะชวนกี่คนก็ได้นะครับแต่ติดตัวเราเนี่ยสองข้างก็คือซ้ายกับขวาแค่นั้นเองแล้วคนข้างล่างเราเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะไปเปิดคนเพิ่มเขาก็ต้องต่อใต้องค์กรเรานะครับเราถ้าจะไปหาใครเพิ่มนะครับก็ไม่สามารถต่อที่ตัวเองได้นะครับเหมือนกับสมมุติว่าผมไปเปิดคนนี้มานะครับให้เห็นภาพชัดหนึ่งปุ๊บคนนี้ เราไม่สามารถต่อตรงนี้ได้นะครับเราโยนคนที่เราไปหามาเนี่ยครับต่อให้คนข้างล่างได้ นี่นะครับ คนที่เราชวนเองเนี่ยนะครับนะผมจะขอพูดเป็นสีแดงแล้วกันนี่คือคนที่เราชวนมานายกนายขอคนนี้ด้วยไหมฮะแต่เราไม่สามารถต่อที่ตัวเราได้นะครับ เราต่อติดตัวได้แค่สองข้างเท่านั้น คนที่เหลือเราต่อให้คนข้างล่างเราต่อให้คนนี้นะครับ คนนี้นะครับเมื่อเขาเป็นลูกเราหรือคนที่เราชวนนะครับเขาก็ถือว่าเป็น generation ที่ 1 ของเราเสมอนะครับ คนนี้ไปชวนใครเราก็รับรายได้เหมือนกันนะครับ เรารับจากท่านนี้นะฮะลิขสิทธิ์จากการชวนของคนนี้ครับชั้นที่ 1 ของเราเนี่ยถึง 5 ชั้นลึกนะครับ เพราะนั้นคือเราแนะนำได้เต็มที่นะครับ ถ้าใครเป็นนักชวนคนนัก recruit คนนักสปอนเซอร์แผน Ultima Life เหมาะมากนะครับ เอาจริงๆ เพราะว่าท่านจะได้ค่าลิขสิทธิ์จากการชวนเยอะมากนะครับ โอเคนะครับ คนนี้ไปเปิดต่อมานะครับ เราก็ไปเปิดมาด้วย เราก็ไม่สามารถต่อที่ตัวเองได้ต้องทิ้งให้คนข้างล่างนะครับ โยนต่อให้คนข้างล่างเพื่อเป็นการช่วยเหลือกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีการดูแลทีมงานโดยการที่ช่วยกันทำงาน แล้วก็ช่วยกันต่อคน เอาง่ายๆอย่างนั้น เราก็จะมีทีมงานทั้งหมดเนี่ยสองข้างซ้ายขวา นะครับ เรามองตัวเราเป็นหลักนะครับ เราแบ่งครึ่งปุ๊บนะทุกๆการซื้อสินค้าเนี่ยนะครับ มันก็จะมีคะแนนเกิดขึ้นนะครับ คะแนนเนี่ยนะครับ1 PV ประมาณ 1.6 บาท ไม่ใช่ 6 บาทนะ 1.6 บาทนะครับ มันก็จะถูกรวบรวมคิดเป็นรายวันนะครับ สมมุติว่าคะแนนทีมขวาของเราเนี่ยนะครับ วันนี้นะครับมีคะแนนวิ่ง volume มาแล้วนะครับ ตรงนี้ที่ประมาณ 120,000 คะแนน 120,000 PV นะครับ เป็นตังก็ประมาณเกือบเกือบ 200,000 บาทนะครับ ข้างนี้ปื๊ดนะครับ มีรายได้เข้ามาเป็นคะแนนอยู่ที่ 100,000 PV นะถ้าเป็นเงินก็ประมาณ 160,000นะฮะ นะประมาณนั้นนะทีนี้วิธีการนะครับที่ตัวเรานะครับ ถ้าวันนี้เราเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Diamond นะครับ เราจะได้ค่าบริหารทีมนะครับ หรือว่าค่าช่วยดูแลทีมนั่นเอง ผมเรียกว่าค่าบริหารทีมนะครับ เราจะได้ค่าบริหารทีมถึง 15%นะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเป็นตำแหน่งที่ชื่อว่า Silver หรือเข็มเล็ก เราได้แค่ 10%นะครับรายได้ข้อนี้นะครับ เราก็จะเอาทีมอ่อนนะครับ ก็คือทีมซ้าย ทีมซ้ายเรียกว่า weak นะครับ ทีมอ่อน หรือ ทีมขวานี่120,000ก็คือ strong ทีมแข็งนะครับ เราก็จะเอา 100,000ครับ มาคูณ 15%ให้เรานะครับ พี่ๆก็รับเงินเลยนะครับ 15,000 บาท นะครับ 15,000 บาทนะครับ เนาะอันนี้คือรับแล้วนะฮะทีนี้ ถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ ข้างซ้ายเรามี 100,000 ข้างขวามี120,000เพราะฉะนั้นการคิดมันเอา 100,000 มาคิด แต่ประเด็นคือว่า ส่วนล้นหรือว่าส่วนเกินที่ 20,000เนี่ยบริษัทไม่ได้ตัดทิ้งนะครับ บริษัทก็จะเก็บยกยอดไปคิดในวันถัดไป เพราะฉะนั้นสมมุติว่าวันนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ พรุ่งนี้นะฮะบริษัทก็จะเก็บไปคิดแบบนี้ นะคือข้างนี้ก็จะเหลือ0แต้ม ส่วนข้างนี้ก็จะมีคะแนนเกิดการสะสมขึ้นมาอยู่ที่ 20,000 คะแนน นะครับเอาจริงๆถ้าบริษัทอันติมามีเฉพาะข้อนี้ผมก็ไม่สนใจ <laughs> เพราะว่าบ่อยครั้งที่เราทำธุรกิจนี้เราพบว่ามันมีการโตข้างเดียวนะครับเพราะ มันโตข้างเดียวเนี่ยแน่นอนคือว่ามันไม่มีโอกาสจับ balance ในการกินนะครับบางคนก็จะเรียกว่าค่า binary มันก็จะไม่เกิดนะครับถ้าเรามีแค่ข้อนี้นะแต่ว่าอันติมามีรายได้อีกข้อหนึ่งก็คือเรื่องของ Matching นะครับถ้าโตข้างเดียวก็มีรายได้นะครับแล้วข้อ1นะครับถ้าสมมติว่าคนที่เราต่อเนี่ยคนเก่งๆเนี่ยดันนะครับมาอยู่ทีมนี้หมดเขาก็มีการชวนคนสปอนเซอร์นู่นนี่นั่นนะครับก็แก๊กก็แก๊กไปเรื่อยๆค่าแนะนำก็5ชั้นลึกที่เราจะได้นะครับนี่คือรายได้ข้อที่ชื่อว่าค่าบริหารทีมแต่ผมแปลงง่ายๆคือการรายได้จากการสร้างทีมแล้วกันสร้างทีมจากตัวเราซ้ายขวานะครับทีนี้การสร้างทีมที่ดีเนี่ยนะครับมันไม่ใช่สร้างทีมเฉพาะตัวเราอย่างเดียวแต่ประเด็นคือเราต้องไปช่วยข้างล่างเราในการสร้างทีมก็คือไปช่วยสร้างลูกสร้างหลานให้เรานะสร้างลูกสร้างหลานสร้างเหลน5ชั้นเราก็จะมีรายได้นะครับที่เกิดจากการช่วยเหลือลูกหลานนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับนะเกิดขึ้นนะฮะก็คือเรียกว่ารายได้ Matching นะอันนี้ให้ 15% นะแบ่งเป็นลูกหลานเหลนโหลนนะไปเรื่อยๆนะ55นะครับตรงจริงๆต้นทีตรงนี้ไม่ใช่10ไม่ใช่ 10% ไม่ใช่ 15% นะ 10% นะฮะ สำหรับลูกแล้วก็ 5% สำหรับหลาน <laughs> ไม่ใช่ 15% สมองผมไปเอามาบวกกันแล้วนะ 10% สำหรับลูกสำหรับหลานแต่เงื่อนไขข้อที่3นะครับพี่ๆจะได้ก็ต่อเมื่อพี่เป็นตำแหน่ง diamond เท่านั้นถ้านะครับไม่เป็นตำแหน่ง diamond ไม่ได้นะครับแล้วเป็น diamond ที่ต้องมีการรักษายอดด้วย ต้องเป็น diamond รักษายอดด้วยถ้าเราเป็น diamond ที่ไม่รักษายอดนะครับก็คือรายได้เราทำถึงแล้วในมูลค่าประมาณ 40,000 บาทหรือว่า 26,000 บาทแบบซื้อบิลเดียวนะครับตอนนี้มีโปรโควิดเข้ามาซื้อแค่ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 คุณก็จะเป็น diamond แล้วนะเดือนหน้าคุณไม่ได้รักษายอดไม่เป็นไรรายได้ข้อที่1ก็คือที่ผมพูดไปเมื่อ EP 1ยังได้เหมือนเดิมและรายได้ข้อที่2ก็คงยังได้เหมือนเดิมนะครับถ้าไม่รักษายอดแต่ถ้าเมื่อรักษายอดรับข้อ3ไปด้วย ทันไหมครับมาบางธุรกิจเนี่ยข้อ3ไม่มีมีแต่1กับ2ถ้าไม่รักษายอด1กับ2ก็ไม่ได้เพราะถ้าเกิดคำถามถ้าถามผมว่า แผนอะไรที่มันบอกว่าลงทุนครั้งเดียวแล้วจบผมเจอแล้วก็คือในตัวอันติมาถ้าพี่ไม่ซีเรียสเรื่อง Matching นะไม่รักษายอดรายได้ข้อ1ข้อ2เอาไป นะค่าชวนคนลึก5ชั้นค่าบริหารทีมซ้ายขวาเอาไปไม่ต้องรักษายอดก็ได้นะครับบางธุรกิจเนี่ยก็บอกไม่รักษายอดแต่ก็มาหักเราจากรายได้ที่เราทำได้มันก็ไม่แตกต่างอะไรจากการรักษายอดหรอกครับประมาณนั้นทีนี้ปุ๊บพอไอตัว Matching เนี่ยนะครับ Matching 10% สำหรับลูกกับหลานนะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเขียนให้พี่ๆดูข้างเดียวนะครับ อย่างนี้นี่คือตัวเรานะฮะเมื่อกี้เราคิดแล้วก็คือจากการแบ่งครึ่งคูณทีมอ่อนเราเรียกว่า Weak Strong หรือค่าบริหารทีมนะครับ ทีนี้เราเนี่ยนะครับก็มีลูกหนึ่งคนชื่อว่านาย A นี่เป็นลูกเรานะครับ A เนี่ยมีคะแนนทีมซ้ายด้วย นะครับ แล้ว A ก็มีนาย B เป็นหลานเรา A 1 B เป็นชั้นที่ 2 B เนี่ยนะครับมีคะแนนทีมซ้าย แล้ว B ก็ยังมีนาย C ซึ่งเป็นชั้นที่ 3 ของเรา เราชวนเฉพาะ A คนเดียว ผมขอดอกจันสีแดงว่านี่คือลูกเรา นะเราชวน A คนเดียว เราชวน A นะครับ A ไปชวน B นะครับ C นะ C ไปชวนใคร C ไปชวน D ปึ๊บ ชั้นที่ 4 C มีคะแนนทีมซ้าย D ก็มีทีมคะแนนทีมซ้ายด้วยครับ นะแต่ใต้ D ครับมีคนนี้ครับก็คือ E เป็นชั้นที่ 5 E มีซ้ายขวาเรียบร้อยเลย ปึ๊บโอเค นะครับทีนี้วิธีการคิดรายได้ข้อนี้คือคิดที่อะไรคิดที่คนที่เป็นสายเลือดของเราสายเลือดในการแนะนำของเราเราแนะนำ A A ไปชวนใครวิ่งตามสายเลือดเลยนะครับโอเคเรามาดูกันนะครับมาคิดที่ E ก่อน นะครับเราก็มีโอกาสนะครับลงมาช่วย E ทำธุรกิจช่วยขยายงาน E รายได้ข้อ 2 ที่ E ได้รับเท่าไหร่ นะครับเราได้ด้วย 5% สมมุติว่ารายได้ข้อ 2 คือค่าบริหารทีมนะฮะนาย E มีรายได้ข้อที่ 2 จากค่าบริหารทีม 10,000 บาท นะฮะ B E มีรายได้จากข้อที่2นะครับคือข้อนี้นะเขามองซ้ายขวาของนาย E นะครับ มองซ้ายขวาของนาย E นะครับ ได้คะแนนเท่าไหร่มาคูณ 15% สมมติว่า E เนี่ยได้รายได้ข้อ 2 มาที่ 10,000 บาทนะครับ วิธีของเราก็คือว่าเอา 10,000 เนี่ยนะครับ มาคูณ 5% เราก็รับ 500 บาท เขาให้ในฐานะที่เราลงมาช่วยองค์กร ของลูกหลานเหลนหลนเรา เราช่วย E ก็เป็นการช่วย D ไปในตัวเขาก็มาคิดที่ D ครับว่า D เนี่ยมีรายได้ข้อ 2 ที่เท่าไหร่ สมมุติว่า D มีรายได้ข้อ 2 ที่ 10,000 บาท เช่นเดียวกันนะครับผมขออนุญาตเขียนตัวเลขที่มันน้อยๆนะครับไม่แน่บางคนอาจจะมีรายได้ข้อ 2 เป็นแสนเป็นล้านก็ได้นะครับ 10% 5% ของ 100,000 1 ล้านนี่มันก็หลายบาทอยู่นะ D มีรายได้ 10,000 บาทจากข้อที่ 2 ครับเราก็จะเอา 10,000 บาทที่นาย D ได้เนี่ยนะครับมาคูณ 5% บริษัทก็จะโอนให้เราอีก 500 บาท ทันไหมครับเรามาช่วยนาย D นี่เราลงมาช่วยนาย D ด้วยปุ๊บก็เป็นการช่วยนาย C ไปในตัวเพราะอย่าลืมว่าใต้ล่างเนี้ยทั้งหมดมันก็คือขึ้นตรงต่อ C ถูกไหมครับเราก็ ช่วยนาย C สมมุติว่า C มีรายได้จากข้อที่ 2 รายได้จากข้อที่ 2 ข้อนี้นะฮะ C มีรายได้จากข้อที่ 2 10,000 บาทนะครับบริษัทก็จะเอา 10,000 เนี่ยนะครับพี่ครับมาคูณอีก 5% แม่เจ้าเราก็ได้อีก500 บาท นี่นะฮะ การช่วยใน C เป็นการช่วยใครไปในตัวช่วย B ไปในตัวครับเพราะใต้หมุนนี้มันก็ทีม B นะฮะเรามองซ้ายมองขวาของ B เรียบร้อยแล้ว B ได้รายได้ข้อ 2 เท่าไหร่เรามาคูณอีก 5% ครับ B เอา 10,000 ครับมาคูณ 5% สมมุติว่า B มีรายได้ข้อที่ 2 ก็คือค่าบริหารทีมของ B นะ Strong Week ของ B ได้ 10,000 บาทเรา 10,000 มาคูณ 5% รับ 500 บาท <coughs> นะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าเราไปช่วย B เนี่ยมันก็คือการช่วยใต้ล่างของใครครับของลูกเรานั่นเองก็คือ PA เนี่ยแหละครับเราก็ลงมาช่วย PA นะ A เกิดมีรายได้ข้อ 2 เท่าไหร่นะครับเกิดจากการคิด strong weak นะคิดซ้ายขวาของ A สมมุติว่า A มีรายได้ข้อ2นะครับค่าบริหารทีม strong weak เนี่ย 10,000 บาท นะครับ รายได้ข้อ 2 ที่ A ได้เนี่ย 10,000 บาท บริษัทก็จะเอา 10,000 เนี่ยแหละครับมาคูณให้เรา 10% 10% ของ 10,000 ก็เป็นเงิน 1,000 บาท <coughs> นะฮะคำถามถ้าวันนี้ A มีทีมอ่อนและมีรายได้จากข้อ 20,000 เราได้ 1,000 ถ้า A ได้ 100,000 แล้วครับเราได้ 10,000 นะครับถ้าเราได้1ถ้า A ได้1 ล้านเราได้ 100,000 10% ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนั้นถ้าเกิดพี่ดูดีๆนะครับสมมุติว่าเราไม่มีทีมข้างนึงเลยข้างนี้ผมไม่พูดถึงเลยไหมผมเขียนรายได้ A B C D ได้แต่ข้างนี้เราผมเขียนเป็นผังองค์กรสมมุติว่าพี่ไม่มีคนข้างนี้แต่ข้างนี้พี่มี แล้วประเด็นคือข้างนี้พี่มี A คนเดียวที่พี่ชวนแล้ว A ดันไปชวนคนนี้เรื่อยแล้ว5คนนี้ ตั้งใจทำธุรกิจพี่ก็ลงมาช่วย A ช่วย B ช่วย C ช่วย D ช่วย E ปุ๊บในการขยายองค์กรซ้ายขวาบริษัทปันผล นะแบ่งกำไรให้พี่ด้วยนะครับ 5% ชั้น5นะก็เรียกว่าเหลนหลินโหลนนะ 5% ของโหลน4 5% ของเหลน 5% ของหลิน 5% ของหลานแล้วก็ 10% ของลูกเรา คำถามมันก็คือว่าถ้าวันนี้เราไม่มีข้างนี้เลยแต่เรายังคงมีรายได้จากการปันผลตรงนี้นะครับ 5% ของรายได้ที่ลูกหลานเหลนโหลนเราได้เราก็ยังมีรายได้ได้ถึงแม้ว่ามันจะโตข้างเดียวนะครับผมมาเปรียบเทียบกับธุรกิจที่ผมทำตัวที่ก่อนจะย้ายมาอันติมาเนี่ยครับผมมีลูกในธุรกิจเนี่ยไม่กี่คนจริงๆมีหลายคนแต่ว่าลูกที่ใฝ่ดีในการทำธุรกิจมีไม่กี่คนนะฮะก็สมมุติผมมีน้องท่านหนึ่งก็คือเขาก็มีรายได้จากธุรกิจที่ก่อนจะย้ายมาอันติมาเนี่ยเดือนละ 300,000 นะครับผมคิดเล่นๆนะ 300,000 เนี่ยมาคูณ 10% ผมได้เดือนละ 30,000 ละ แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วแค่ช่วยลูกผมที่อยู่ในธุรกิจตัวเดิมเนี่ยฮะให้มีองค์กรสม่ำเสมอเสถียรนะครับก็ได้เดือนละ 30,000 แล้ว ถามว่าผมช่วยไหมนะครับผมช่วยถึงแม้ว่าเราไม่มีผลตอบแทนรายได้แบบเหมือนในอันติมาผมก็ลงไปช่วยนะครับ แต่ประเด็นคือถ้าผมแปลงแผนนะอันติมาไปใช้ในตอนที่ก่อนที่จะมาย้ายกับบริษัทอันติมาเนี่ยผมว่าโอ้โหแค่ค่า Matching เนี่ยนะผมรายได้เป็นแสนละนะฮะ ลูกผมเป็น diamond นะครับในตัวเก่าเนี่ยเดือนละ 300,000 นะผมได้เท่าไหร่ผมได้ 30,000 นะ ลูกผมคนนี้เขาไปชวนพี่อีกคนหนึ่งนะครับก็เป็นตำแหน่ง Emerald ก็รายได้ 200,000 นะ 10% ของ 200,000 เท่าไหร่มัน 20,000 นะครับแล้วไอ้หลานผมที่มีเงินเดือน 20,000 Emerald ก็ไปชวนอีกหลายคนที่เป็น Emerald ก็เป็นเหลนผมผมก็ได้อีก 5% อีก 5% ก็เดือนละหมื่นเดือนละหมื่นรวมๆแค่ Matching นี่ผมว่าก็เหยียบแสนแล้วนะครับถ้าแผนอันติมาเป็นแผนตัวเก่านะครับนั่นคือเหตุผลที่เรามองเชิงลึกแล้วว่าในอนาคตนะครับการมีรายได้ในระยะยาวที่มันเสถียรเนี่ย รายได้แผนธุรกิจแบบ Matching เนี่ยมันจะตอบโจทย์มากกว่านะครับแล้วก็ประเด็นคือวันนี้ เรามีรายได้ข้อที่ 1 อย่างที่บอกว่าในค่าแนะนำลึก 5 ชั้น ถ้าเราไม่รักษายอดเรายังได้ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ค่าบริหารทีม balance ซ้ายขวาเอามาคูณ 15% เรารับไป ถ้าไม่รักษายอดเราก็ยังได้ แต่ข้อที่ 3 นี้คุณต้องรักษายอดนะ ประเด็นคือบางธุรกิจครับถ้าไม่รักษายอดไม่ได้สักข้อหนึ่ง แต่ตัวอันติมาได้ 2 ข้อนี้เต็มๆนะครับนี่คือรายได้ข้อที่ 2 และ 3 นะครับจริงๆอันติมามีรายได้ 6 ข้อนะครับรายได้ในเรื่องของการขายรายได้ในเรื่องของการซื้อและเงินปันผลในรูปของหุ้นแล้วก็ Fast Start Bonus ออโต้ที One Time Bonus นะครับ ผมก็ต้องพูดไปในคลิปต่อไปเพราะเนื่องจากว่ากระดาษมันไม่พอนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วถ้าใครที่สนใจจะมาร่วมงานกับผมนะครับตั้งใจเอาจริงนะครับพ้นโควิดนี่เจอกันนะครับก็ติดต่อมาได้ที่ 095919624 นะครับผมก็นะฮะถ้าไม่รับสายก็อย่าโกรธนะครับเพราะว่าอาจจะเลี้ยงลูกอยู่นะครับถ้าตอนกลางคืน 2-3 ทุ่มไม่รับสายอย่าตกใจเพราะบางทีลูกกำลังจะหลับ <laughs> ต้องกล่อมให้หลับนะฮะด้วยความที่ภรรยาก็เป็นห่วงลูกนะครับว่าถ้าเราเอาลูกไปเลี้ยงเนี่ยบางทีภาวะโควิดอย่างนี้มันจะเสี่ยงก็อยากให้อยู่กับพ่อกับแม่มากกว่าก็เลยมีบทบาทในการดูแลลูกซะเยอะในช่วงนี้นะครับเพราะว่าลูกชายก็ประมาณขวบ4เดือนนะครับเขาก็ยังภูมิคุ้มกันยังต่ำอยู่นะครับแต่ก็ยังเป็นห่วงทีมงานทุกท่านที่ตามกันมานะครับแล้วผมก็รู้สึกว่าถ้าชีวิตเนี้ยผมไม่สามารถทำให้พวกคุณรวยได้ผมรู้สึกจะมันเป็นภารกิจชีวิตนะครับ มันเป็นภารกิจชีวิตไปแล้วนะครับก็พยายามวางแผนในหัวพยายามคิดนู่นคิดนี่ก่อนนะครับตอนนี้ก็หลายคนก็ฟูมฟักตัวเองนะครับมาฝึกทำคลิปมาฝึกทำวิดีโอมาฝึกขายออนไลน์มาฝึกยิง ad นะฮะ การขายออนไลน์เนี่ยจริงๆเราไม่จำเป็นต้องยึดว่าเฮ้ยเราต้องทำเฉพาะอันติมาอย่างเดียวนะครับทีมงาน I168 ของผมนะครับ I ย่อมาจาก I am incredible 168 เป็นเลขมงคลที่เราใช้กันเราขายออนไลน์ได้หมดนะครับผมเองยังหยิบปลาทูน่ากระป๋องมาขายเลยเอาเรื่องจริงนะดาวทีมงานเก่าก็โทรมาถามว่าเอ้ยเกือบถ้าเราไปขายสินค้าหลายอย่างไปทำหลายตัวเนี่ยมันจะเสียจุดยืนไหมวันนี้ผมอยากให้คุณเปลี่ยนความคิดใหม่นะครับวันนี้ภาพลักษณ์มันไม่สำคัญนะครับเมื่อก่อนผมเคยเป็นยังไงอย่าไปซีเรียสมันนะครับวันนี้คือเราต้องหาทางรอดให้ทีมงานเราเนี่ยอยู่ได้นะครับอยู่กับบ้านไม่มีอะไรทำทำออนไลน์เพราะออนไลน์ไม่ต้องออกนอกบ้านนะครับดิวไปดิวมาเคอรี่มาส่งไปรษณีย์มาส่งแฟลตมาส่ง J&T มาส่งเราก็มีตังค์ได้ทีมงานผมขาย สับปะรดกวน <laughs> ขายทุเรียนกวน ขายแป้งสาคูโอ้ตอนนี้แป้งสาคูนี่ฮอตมากขายวันหนึ่งเกือบ500กิโลนะฮะคือบางคนรวยในช่วงวิกฤตเลยนะครับคือเราไม่นิ่งนอนใจนะขาย ไข่ปลาทูน่าขายอินทผลัมขายหมดครับวันนี้กลุ่ม I168 เนี่ยเราเน้นที่ว่าทำยังไงก็ได้ให้ทีมงานเรามีรายได้เข้ามาทุกวันทุกวันทุกวันคนที่มีรายได้เข้ามาทุกวันมันน่าจะแจ่มใสกับน่าจะยิ้มเจอปัญหาก็จะผ่านไปได้แต่หลายๆคนที่ยังยึดติดว่าเฮ้ยฉันไม่ทำนะเดี๋ยวเสียภาพลักษณ์ฉันไม่นู่นไม่นี่นะเดี๋ยวเสียภาพลักษณ์ประเด็นคือเงินไม่เข้ากระเป๋าพอเงินไม่เข้ากระเป๋าเนี่ยคุณสร้างภาพลักษณ์ให้ตายหน้าคุณก็แห้งนะฮะเชื่อผมนะฮะวันนี้ภาพลักษณ์มันกินไม่ได้นะสร้างวิถีชีวิตดีกว่าอย่าสร้างภาพลักษณ์เลยมาสร้างชีวิตกันดีกว่ากลุ่ม I168 จะเป็นกลุ่มที่จับมือคุณสร้างชีวิตไม่ได้สร้างภาพลักษณ์ผมกล้าการันตี 1,000,000%นะครับถ้าใครที่สัมผัสเครือข่ายสัมผัสบริษัทที่เราสร้างภาพลักษณ์กันเยอะแล้วมันไม่มีประโยชน์นะครับมันมีแต่การอิจฉาริษยามีนู่นมีนี่เต็มกันไปหมดมันไม่ได้อะไรผมว่ามาเอาเรื่องจริงคุยกันดีกว่ามาทำให้มันจริงกันดีกว่ามาสร้างชีวิตจริงๆกันดีกว่านะครับสุดท้ายแล้วเราก็ไม่ได้อะไรมากเพราะชีวิตนี้พอเราได้รายได้มาได้สิ่งที่ หล่อเลี้ยงชีวิตเราเราก็ไปดูแลคนที่เรารักไปดูแลครอบครัวเรานะครับผมว่ามันก็แค่นี้แหละนะครับนะโอเคก็ยังไงถ้าใครที่สนใจจะดีลงานกับเรานะครับติดต่อได้นะครับทั้ง LINE ทั้ง Facebook นะครับ Facebook ผมชื่อจนกิจชาวบ้านกิติยานะครับ หรือว่าเบอร์โทรนี้ก็ได้ส่วนเข้ามาที่ Channel ได้เลยนะครับ Channel เจ้าคุณพารวยนะ168 group นะครับสวัสดีขอบคุณมากนะครับที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่นะครับ EP ที่3นะก็คือรายได้ข้อที่ 4-5 นั่นเองนะฮะวันนี้ EP ที่2ขอจบไปเป็นเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ